โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง โดยภายในวันนี้นั้นผมจะมาสอนแก้ puzzle ที่จะเป็น puzzle ในพื้นที่พิเศษในเวอร์ชัน 2.8 ซึ่งก็คือเกาะ Golden Apple นั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้นั้นจะเป็นการแก้ puzzle ในกลไกเสาธาตุของเกาะที่เราสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ หลังจากที่เราผ่าน quest เนื้อเรื่องพิเศษในกิจกรรมของ Kazuha เรียบร้อยแล้ว ตัวของเรานั้นจึงจะสามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างของเกาะได้ ซึ่งภายในเกาะที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นั้น ก็จะมีกลไก puzzle ที่จะเป็นรูปร่างเสาพลังงานธาตุซึ่งตัวของมันนั้นล็อกอยู่ ซึ่งในคลิปนี้นั้นผมก็จะมาสอนวิธีการปลดล็อกเสาพวกนั้น ว่าจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้าง เรามาดูกันเลย โดยในขั้นแรกนั้นเราจะมาปูพื้นฐานกันก่อนว่า ในตอนแรกเสาพลังงานธาตุนั้นมันจะล็อกอยู่ เรานั้นจะต้องหาเสาพลังงานธาตุอันที่มันไม่ล็อก ซึ่งจะเป็นอันไหนและมีวิธีการแบบไหนเรามาดูกันเลย โดยในขั้นแรกนั้นตัวของเราจะต้องมาที่บริเวณกระถางบอนไซซะก่อน และปรับรูปร่างให้เป็นหินเรืองแสงทั้งซ้ายและขวา และหลังจากนั้นตัวของเราให้ทำการวาร์ปขึ้นไปด้านบนเกาะ ซึ่งเมื่อเราวาร์ปมาถึงเรียบร้อยแล้วนั้นให้เราวิ่งกลับหลังลงไป เรานั้นก็จะเจอกับเสาพลังงานธาตุไฟฟ้าที่ไม่ถูกล็อกอยู่ โดยเมื่อเราลงมาถึงเรียบร้อยแล้วนั้น เราก็จะเจอกับเสาพลังงานธาตุและก้อนอิเล็กโต Seelie ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะต้องยิงตามเสาตามลำดับที่ตัวของก้อนอิเล็กโต Seelie นั้นบอก ซึ่งก็สามารถยิงตามผมได้เลยถ้าใครไม่อยากแกะนะ ซึ่งเมื่อยิงถูกตามลำดับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะปรากฏกล่องออกมา ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็ยังไม่เสร็จ มันจะนำไปสู่เสาพลังงานธาตุอันต่อไป โดยเสาพลังงานธาตุอันต่อไปก็คือเสาพลังงานธาตุลม ซึ่งเรานั้นก็จะต้องเปลี่ยนรูปร่างของเกาะตามที่ผมเลือกไว้เลย โดยเมื่อเสร็จแล้วนั้นเราก็ทำการวาร์ปไปด้านบนอีกเช่นเดิม ซึ่งเมื่อตัวของเราวาร์ปมาถึงแล้วนั้นเราจะเห็นได้ว่าเสาพลังงานธาตุลมนั้นได้ปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว แต่ตัวของเรานั้นจะต้องวิ่งกลับหลังลงมาที่เดิมตรงบริเวณอิเล็กโต Seelie เพื่อดูลำดับการใส่เสาพลังงานธาตุแต่ถ้าใครไม่อยากคิดเองแล้วเราก็สามารถใส่เสาตามลำดับผมได้เลย โดยเมื่อใส่เสาครบและถูกต้องตามลำดับเรียบร้อยแล้วนั้น มันก็จะปรากฏกล่องขึ้นมาให้เรารับ โดยมันจะนำไปสู่เสาพลังงานธาตุอันสุดท้ายก็คือเสาพลังงานธาตุหิน โดยในอันสุดท้ายก็คือเสาพลังงานธาตุหิน ให้ตัวของคุณนั้นเปลี่ยนรูปร่างของเกาะตามที่ผมเลือกเลย ซึ่งเมื่อเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็วาร์ปขึ้นไปด้านบนอีกเช่นเดิม โดยเมื่อเราวาร์ปมาถึงแล้วก็สามารถเดินย้อนกลับไปดูลำดับของการใส่เสาพลังงานธาตุได้ที่ Seelie ตัวเดิม ซึ่งก็เหมือนเดิมนะหากใครไม่อยากคิดเองแล้วเราก็สามารถใส่เสาตามผมได้เลย ซึ่งเสาพลังงานธาตุหินนั้นก็จะสามารถใส่ตามนี้ได้มาดูกันเลย แต่ก่อนอื่นนั้นขอเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวละครธาตุหินก่อน ถ้าใครไม่มีก็เอานักเดินทางธาตุหินแล้วนะ ซึ่งลำดับการใส่นั้นก็ตามนี้เลย โดยเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีกล่องขึ้นมาอีกเช่นเดิม โดยในส่วนนี้นั้นก็จะเป็นการเสร็จในการแก้ puzzle เสาธาตุทั้ง 3 ซึ่งมันก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ตัวของเรานั้นจะต้องกลับไปหา Seelie ตัวเดิม โดยเมื่อตัวของเรานั้นกลับมาหา Seelie ตัวเดิม ในคราวนี้นั้นตัวของเราจะต้องไล่ตามมันไป ซึ่งก็ขอบอกเลยว่ามันไวมากอะนะ ก็อย่าให้มันคลาดสายตาไปล่ะ ก็เพราะว่าในคลิปนี้ผมหลงกับมันละทีนึง ซึ่งก็มาดูกันว่าสุดท้ายแล้วมันจะพาเราไปไหน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าตัวของมันนั้นจะลอยไปอยู่ตรงบริเวณเกาะที่มีกระถางบอนไซอะนะ ซึ่งเมื่อตัวของเรามาส่งมันเรียบร้อยแล้ว ตัวของเรานั้นก็จะได้กล่องทอง ซึ่งก็คุ้มค่าอยู่แหละกับการไขปริศนาและ puzzle อย่างไรนั้นก็อย่าลืมไปทำกันล่ะ โดยกล่องทองในบริเวณพื้นที่นี้นั้นก็ยังไม่หมด มันจึงจะมีกล่องทองที่เราจะสามารถได้จากการรวบรวม Seelie ทั้ง 3 ตัว ซึ่ง Seelie ทั้ง 3 ตัวนั้นจะอยู่ตรงไหนบ้างนั้น และมีวิธีการเอาอย่างไร ก็มาดูกันเลยดีกว่า โดย Seelie ตัวแรกนั้นก็สามารถเปลี่ยนพื้นที่ตามผมได้เลย โดยเมื่อเราเปลี่ยนพื้นที่เสร็จแล้วนั้นเราก็วาร์ปขึ้นไปด้านบน ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วนั้นก็สามารถวิ่งตามผมได้เลยในการเอา Seelie ตัวแรก โดยในส่วนนี้นั้นเราจะต้องทำตัวให้ติดธาตุไฟฟ้า ตัวของเรานั้นก็จะเจอกับ Seelie ตัวแรก ซึ่งเมื่อเราเจอตัวของมันแล้วเราก็พามันไปส่ง ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็ดูเหมือนว่ามันจะลอยไปยังเกาะตรงกลางที่มีกระถางบอนไซ และเมื่อตัวของเรานั้นมาส่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวของเรานั้นก็จะไปหาตัวต่อไปกันเลย โดยในส่วนต่อไปนั่นก็คือ Seelie ตัวที่ 2 ซึ่งก็สามารถปรับรูปแบบเกาะตามผมได้เลย ซึ่งมันก็จะเป็นรูปแบบเกาะของเมือง Mondstadt และเมื่อตัวของเราวาร์ปขึ้นมาด้านบนเรียบร้อยแล้วนั้น ตัวของ Seelie นั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณเกาะตรงข้าม ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องพามันไปส่งอีกเช่นเดิม โดยขอตัดไปเลยละกันเพราะว่าจุดหมายมันก็อยู่ที่เกาะตรงกลางนี่อยู่แล้ว ซึ่งเมื่อส่งเสร็จเราก็จะไปหา Seelie ตัวสุดท้ายกัน โดย Seelie ตัวสุดท้ายนั้นให้เราปรับรูปร่างเกาะตามผมเลย ซึ่งก็จะเป็นรูปร่างเกาะของเมืองหลีเย่ ตัวของเรานั้นก็วาร์ปขึ้นมาด้านบนอีกเช่นเดิม และตัวของเรานั้นวิ่งกลับไปทางด้านหลัง ตัวของเรานั้นก็จะพบกับกองหินที่สามารถทำลายได้ ซึ่งภายในกองหินนี่แหละก็จะมี Seelie อยู่ ตัวของเรานั้นก็พามันไปส่งอีกเช่นเดิม ซึ่งจุดหมายปลายทางก็คือเกาะเดิมที่เรามา ตัวของผมนั้นก็ขอตัดไปเลยละกัน ก็เพราะว่าระหว่างทางนั้นมันก็มีแค่สู้มอน ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษเลย แค่สังเกตมันดีๆ แล้วก็อย่าหลงก็พอโดยเมื่อตัวของเรานั้นพามันมายังเสาแท่นสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว ตัวของเรานั้นก็จะได้กล่องทองมาเป็นของรางวัล ซึ่งก็ไม่ได้ยากเลยสำหรับกล่องทองกล่องนี้นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเฉลยกลไกปริศนา puzzle ที่ต้องใช้การสลับเปลี่ยนภูเขาไปมา เพื่อให้ได้กล่อง Period Chest 2กล่องหรือกล่องทองนั่นเอง ซึ่ง puzzle หรือปริศนาระหว่าง2เกาะนี้นั้นยังมีมากกว่านี้อีก แต่มันจะเป็นพวก puzzle ท้าทายอะไรพวกนั้นซะมากกว่า อย่างไรนั้นก็ลองสลับสับเปลี่ยนเกาะกันดู ก็เพื่อหา Primogem นะ ใน quest นี้นั้นผมทำเพื่อแค่ quest ที่มีปัญหาหลักๆ ซึ่งก็เชื่อได้ว่าทุกคนนั้นมีปัญหากับเสาธาตุนี้มากเลยหวังว่าทุกคนนั้นจะได้กล่องทองกันนะ2กล่องเลย ซึ่งในสุดท้ายนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไป เป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามดู ก็จะเป็นเรื่องพวก puzzle นี่แหละสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนละ บ๊ายบายจ้า